โอเคแล้วก็ <coughs> สวัสดีด้วยนะครับ ก็ผมบูม channel แล้วกัน นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะ แชร์ไลฟ์ครบ2 เดือนแล้วนะครับผม ก็ขอพูดคุยเรื่องอนาคตแชร์ไลฟ์หน่อยแล้วกันนะครับผม ครับ โอเคนะครับ ก็ขออนุญาตเลยแล้วกันนะทุกคน ก็ผมไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆอ่ะก็หมดคำจากคำพูดอ่ะขอบคุณด้วยนะ ขอบคุณทุกๆคนเลยที่รับผมขึ้นเวทีเนาะ ในวันที่มันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกล้องโน้ตบุ๊กอะไม่มีกล้อง นะครับ มีโอกาสเลยก็มีโอกาสจะนะ จะเหลือแค่บ้านเดียวนะในเดือนนี้ เต็มที่เนาะอาจจะเหลือแค่บ้านเดียว แชร์ไลฟ์ก็ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านเนี่ย คือบ้านพี่น้ำใสเนี่ยคือบ้านทีมงานพลังรักเนี่ยเป็นหลักเลยบ้านเนี่ย คาดว่านะเดือนเนี่ยอาจจะได้เหลืออย่างนี้เพราะว่าชื่อเคยแชร์ก่อนในเมื่อเดือนที่แล้วนะอย่างบ้านพี่เอิญเนี่ยก็ StreamYard หมดอายุ นะครับไอ้บ้านเนี่ยอันนี้คือคงไม่ได้แชร์แล้วแหละ ส่วนอีกบ้านหนึ่งเนี่ยผมขอพูดเลยแล้วกันนะครับผม พอดีมันมีคนแนะนำผมให้ขึ้นไป แชร์ของน้องคำล่าเนี่ย อันนี้ผมพูดตรงๆเลยว่าผมไม่ชอบหรอกเกาะกระแสหิวแสงเนี่ยผมไม่ค่อยชอบหรอกกระแส คือกระแสดังเนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบหรอกครับขอโทษด้วยนะครับผม ขอโทษด้วยนะครับสำหรับคนแนะนำเนาะอย่าง ไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน ก็ยืนยันว่าผมจะไม่แชร์นะ ไลฟ์ของน้องคำล่าเนี่ยของคนลาวเนี่ยยืนยันเลยว่าผมไม่แชร์เด็ดขาดเลย เพราะว่า คือผมไม่ชอบหรอกเกาะกระแสอย่างเงี้ยเพราะว่าการเรื่องของทัวร์ลง นะครับผม ตอนเนี้ยแชร์ตอนเนี้ยมีโอกาสจะแชร์ลดลงละ ลดจัดหลังวันแม่เยอะเลยอะเอาง่ายๆนะ ก็ขอโทษด้วยเนาะผมที่อาจจะขึ้นไม่ได้ขึ้นมาข้างบนละ ไอเนี้ยเหลือแค่บ้านเนี้ยเอาไว้ซ้อมร้องเพลงแล้วก็เดี๋ยวรอวันประกวดร้องเพลงเนาะ เพราะว่า ทีมงานพลังรักเนี่ย ของทีมงานพี่น้ำใสเนี่ย ก็ คือบอกว่าเดี๋ยวรอวันอีกรอบหนึ่งประกวดร้องเพลงนะครับ ก็เดี๋ยวจะรอยืนยันวันอีกทีเนาะว่า วันไหนก็คงเป็นต้นเดือนนี่แหละ นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ซ้อมร้องเพลงกันอยู่เนาะก็ขออภัยด้วยนะทุกคน ก็ขอโทษด้วยนะที่อาจจะไม่ได้แชร์บ้านอื่นแล้วนะขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ บางบ้านก็ผิดหวังไงบางบ้านก็ผิดหวังไม่หายเลยอย่างกรณีของบ้านสาวไทยอย่างเงี้ยจะเล่าให้ฟังคร่าวๆเนาะ คือบ้านของพีท ก็มีปัญหาอยู่พอสมควรเลยต้องมียืนยันเปิดหน้ากล้องอะไรเนี่ย คือเหตุการณ์ตอนช่วงที่ น้องโดมเนี่ยขึ้นมาชวนผมขึ้นมาบนเวทีแล้วปรากฏว่าเนี่ย คุณโดมเนี่ยปรากฏว่าคือเจอเรื่องของ18บวกอะ เรื่องเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับภาพไม่เหมาะสมอะเนาะ18บวกอะ คือมันมีฝรั่งมาป่วนขึ้นมาบนเวที นะครับผมในบ้านของพี่อีท ซึ่งเอาลูกของพี่หนุ่มเมืองชลเนี่ย ก๊อปมาเอาง่ายๆเนาะทุกคน <coughs> เนี่ยตรงแก้หลังบ้านด่วนเลยหลังจากที่ลงที่นอนเลยแนะนำว่าให้ปรับส่วนตัวไปอะนะครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดแล้วแหละ นะครับผม ส่วนบ้านของทำให้ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมีโอกาสจะเลิกแชร์สูง มีโอกาสประสบความล้มเหลวสูงเลยเดี๋ยวนี้ช่องผม อาจจะแบบไม่ได้ขึ้นมาแชร์หลายๆบ้านแล้วน้องทุกคนขอโทษด้วยนะครับทุกคน อาจจะไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ขึ้นมาไลฟ์บ่อยๆแล้วเดี๋ยวนี้ นะครับผมก็เราดูทีเนาะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะทุกคน อันนี้คือบ้านพี่เอิญพี่เอิญเนี่ยปัจจุบันเขา StreamYard หมดอายุเนาะ ก็ปัจจุบันเขาไลฟ์สดใน YouTube แล้วแหละ ก็ พี่เอิญเนาะเนี่ยพี่เอิญฟินแลนด์เนี่ยชื่อเดิม ก็มีโอกาสจะเลิกเลยนะตอนนั้น นะครับผม ขอโทษด้วยนะที่อาจจะไม่ขึ้นมาบนเวทีนะขอโทษเจ้าบ้านด้วยนะหลายบ้านที่ผมไม่แชร์บ่อยๆนะ ขอโทษด้วยนะ แล้วขึ้นมาแล้วไม่ได้คุยก็ขออภัยด้วยนะทุกคน นะครับผม เดี๋ยวเอาไปแค่นี้ก่อนเนาะเหลือแค่บ้านเดียวแล้วแหละส่วนที่เลิกแชร์ไปแล้วคือบ้าน ตอนนี้หลายๆบ้านเนี่ยผมเลิกแชร์ไปแล้วแหละ นะครับผมขอไม่เอ่ยมากแล้วกันเนาะเพราะหลายคนบางบ้านก็ผ่านกฎแล้วเรียบร้อย ผ่านกฎเรียบร้อยอย่างบางบ้านนี่ก็ แล้วก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนาะก็เป็นสิทธิ์เจ้าบ้านเนาะ ไม่ได้ว่าหรอก นี่เหลือแค่บ้านเนี้ยบ้านเนี้ยน่าจะเป็นบ้านนี้แหละทีมงานพลังรักที่แหละ ก็เหลือแค่บ้านนี้มั้งที่เป็นบ้านหลักนะครับ ก็หลังจากนี้ไปเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ นะครับผม ว่าจะมีโอกาสเหมือนกันว่าเดี๋ยวโอกาสจะ น่าจะมีโอกาสจะเลิกแชร์สูงนะครับ อันเนี้ยผมก็ไปทบทวนตัวเองเมื่อวานนี้เองนะเนี่ยเมื่อวานเนี้ย หลายคนก็ผิดหวังไงผิดหวังไม่หายช่างเหอะผมก็ปล่อยผ่านไปแล้ว ผมขอพูดตรงๆเลยเนาะว่าผมเป็นคนพูดตรงอ่ะผมเป็นคนแบบนี้แหละใครรับคำพูดผมไม่ได้ก็ว่าไปเนาะทุกคน ผมเป็นคนแบบนี้แหละเนาะผมเป็นคนตรงไปตรงมาเนาะทุกคน เอาไปว่าเดี๋ยวผม ก็ใคร ถ้าผมแชร์ที่ผมสะดวกแล้วกันเนาะทุกคนเหมือนเดิมแหละ ทุกคน ขอบคุณนะครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะที่มาให้กำลังใจผมเนาะแชร์ทุกคลิปเลยแชร์ไลค์ทุกคลิปเลยเนาะทุกคน ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวขอตัวก่อนนะสวัสดีครับผม